สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมมิทราน และพิธีกรคู่ผม คุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับแคนครับ อย่างที่ย้ำกันนะครับว่าในช่วงที่เราต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่าย Major Cineplex นั้นมีทางออกสำหรับเรานะครับกับการสามารถชมภาพยนตร์ได้หลายต่อหลายเรื่องกับบัตร M-Pass ครับ
ครับ
เป็นบัตรดูหนังรายเดือนของคนรักหนังนะครับ จ่ายเพียงครั้งเดียวสามารถดูหนังได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกระบบในเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex เพียงมีกติกาเล็กน้อยก็คือ
ใช่ครับ
หนึ่ง เรื่อง หนึ่ง รอบครับ
ซึ่งตอนนี้บัตร M-Pass ของเรานะครับได้ปรับเปลี่ยนโฉมรูปแบบใหม่ด้วยนะฮะเพื่อให้ดูทันสมัยก็เข้าถึงมากขึ้นนะครับ
ครับ
มีให้เลือกอยู่ สอง แบบก็คือเป็นบัตร M-Pass สำหรับนักเรียนนักศึกษาก็คืออายุยังไม่ถึง ยี่สิบสาม ปี
ครับ
แล้วก็เป็นบัตร M-Pass นะฮะสำหรับคนที่อายุเกิน ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปก็คือสำหรับบุคคลทั่วไป
อืม
ติดตามรายละเอียดได้เลยครับที่ทาง M-Pass เนี่ยก็ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นะครับ
ตอนนี้ต้องมาถึงช่วงที่ทุกคนต้องรอคอย เพราะว่ามันเป็นการอัปเดตพวกข่าวปังๆ
ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไร
คือวันนี้รอคอยมานานแล้วนะครับ เพราะว่าจะบอกว่าใครที่เป็นแฟนของโลกเวทมนต์นะฮะ
อืม
ภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts นะฮะ ภาค สาม ตอนนี้จะบอกว่าเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้ว วันนี้ครับ ช่วงแรกของรายการของเรานะฮะ มีมาฝากกันแน่นอน ติดตามมาเลยครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้ม ดูได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกระบบที่ Major Cineplex ทุกสาขา
I'm EDDIE REDMAYNE, and I play the wizard Newt Scamander in the new film Fantastic Beasts.
ไม่มีอะไร ที่พระเอกเอ็ด ดี้ เรดเมนทำไม่ได้ รับบทหินเป็นนักจักรวาลวิทยาสตีเวนฮอว์กินก็แล้ว สวมบททรานส์ใน The Danish Girl ก็แล้ว
It's my only hope. This is not my body.
ล่าสุดฮีได้ลงน้ำเพื่อเข้าซีนกลางฤดูหนาว เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ภาคต่อ Fantastic Beasts ภาค สาม ค่ะ แม้ว่าหนุ่มเอ็ดดี้ซึ่งรับบทเป็นนิวต์สแกมนเดอร์นักสัตว์วิเศษวิทยาจะเผยอะไรเกี่ยวกับพล็อตหรือรายละเอียดของเรื่องไม่ได้มากนัก แต่เพราะล็อกดาวน์ในประเทศอังกฤษนี้เองที่ทำให้กองต้องโยกย้ายไปถ่ายทำในเดือนธันวาคมแทน มินั้นละก็จะได้ถ่ายทำไปแล้วในฤดูร้อนส สบายๆ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่สำหรับหนังของนักเขียน เจ เค Rowling ในการให้นักแสดงเข้าซีนว่ายน้ำกลางฤดู winter เก๋ๆ เพราะหนุ่ม Daniel Radcliffe ผู้รับบทเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ทำมาแล้วในแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูตภาคหนึ่ง เมื่อต้องลงทะเลสาบเพื่อตามหาดาบของกริฟฟินดอร์ ลงทุนลงแรงขนาดนี้แน่นอนต้องรอดู Fantastic Beasts ภาค สาม แน่นอน เพราะอย่าลืมผู้ที่มารับบทเป็น Grindelwald จะเป็นนักแสดงสัญชาติ Danish Mads Mikkelsen ค่ะ เผ็ดแซ่บและจี๊ดยิ่งกว่าพริกทั้งสวนก็ต้องยกให้กับซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง BRIDGERTON ของทางค่ายสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่อย่าง NETFLIX เพราะนอกจากจะกลายเป็นซีรีส์ที่เปิดตัวแรงที่สุดอันดับที่ ห้า ของค่ายแล้ว ความแรงก็ทำให้ทางค่ายพิจารณาว่าจะสร้างไปยาวๆเลยถึง แปด ซีซั่นค่ะ BRIDGERTON เป็นซีรีส์แนวดราม่าโรแมนต์ย้อนยุคซึ่งถูกดัดแปลงมาจากหนังสือขายดีอย่าง Romancing มิสเตอร์ BRIDGERTON ของจูเลียควินซึ่งเป็นการตีแผ่ชีวิตฮารุฮาราของเหล่าผู้ดีอังกฤษ เรื่องราวของสาวดาฟนี บริเจอร์ตันซึ่งต้องเข้าร่วมพิธีเดบูตองเพื่อชิงหาคู่หมั้นผู้สูงศักดิ์ให้แก่วงตระกูล นอกจากจะเป็นซีรีส์ที่ครองอันดับหนึ่งใน เจ็ดสิบหก ประเทศแล้ว ที่พีคสุดๆก็คงจะหนีไม่พ้นข่าวลือว่าพระเอกชาวอังกฤษหล่อ damage แรงอย่างเรเจจอห์นเพจกำลังกลายเป็นแคนดิเดตคนต่อไปเพื่อรับบทเป็นเจมส์บอนด์สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเองค่ะ อาจเรียกได้ว่าใครชอบแนวพีเรียดอังกฤษอย่าง Downton Abbey และความจี๊ดจี๊ดของตัวละครอย่าง Gossip Girl ก็ห้ามพลาดทุกประการค่ะ
You are a BRIDGERTON.
มาดูกันที่ค่ายสตรีมมิ่งอย่าง Disney Plus กันบ้าง ซึ่งนอกจากเรื่อง The Mandalorian ที่รับกระแสความนิยมแล้ว ยังมีซีรีส์น้องใหม่ที่แรงไม่แพ้กัน ในด้านของคำวิจารณ์ที่ล้วนแล้วมาในด้านบวก นั่นก็คือเรื่อง WandaVision ซึ่งเป็นซีรีส์ spin-off ของสมาชิก Avengers อย่าง Scarlet Witch ซึ่งรับบทโดย ELIZABETH OLSEN นั่นเองค่ะ โดยด้านนักแสดง ELIZABETH OLSEN ก็ได้เผยว่าครั้งแรกที่เธอทราบว่า KEVIN FEIGE ได้เสนอกับสตูดิโอว่าจะสร้างซีรีส์ที่เน้นเรื่องราวของ Scarlet Witch ก่อนการ pitch เรื่อง Avengers Endgame นั้นก็ทำให้เธอถึงกับสติแตกไปเลย เนื่องจากเธอคุ้นเคยและเริ่มชินกับการที่ไม่ได้รับภาระหนักหน่วง หรือความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการเป็นตัวเอกของแฟรนไชส์ Avengers แต่พอมาทำซีรีส์เธอรู้เลยว่าจะมีคนจับตามองเธอมากยิ่งขึ้น ส่วน WandaVision ซึ่งดูจากตัวอย่างแล้วมาแบบแหวกแนวคล้ายซิทคอมแนวครอบครัว ที่มีความตลกโปกฮาแต่แท้จริงแล้วมีความบูแอคชั่นอัดแน่นอยู่เหมือนกัน โดยเรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะพอเบธานีก็กลับมารับบทเป็น Vision เช่นเดิมค่ะ
ต้องรอดู
ต้องรอดูนะฮะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกัน
ใช่ครับ
รอมาแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าเลื่อนไปนะฮะก็คือภาพยนตร์เรื่องคุณชายใหญ่ของพี่หม่ำนั่นเองฮะสักครู่เดียวครับ
That dragon marking? It's an invitation to fight for something known as Mortal Kombat.
แปด เมษายนนี้
The fate of Earth is in our hands.
พบกับ ผู้เก่งกาจจากทั่วโลก Mortal Kombat แปด เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับแคนครับมีหนังไทยอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเราสะกดชื่อดารานำเพชรไทยวงคำเหลาหม่ำจกมกพี่หม่ำครับ
อันนี้รู้จักทั้งประเทศนะฮะ
หนังเรื่องนี้คือตอนนั้นเลื่อนฉายไปเพราะเกิดการระบาดใหม่ของโควิด นั่นก็คือคุณชายใหญ่ตอนนี้เขาวางวันปักหมุดแล้วนะครับแปด
ครับ ครับ
เมษายนกลับมาแล้วครับ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้นอกจากพี่หม่ำแล้วนะครับยังมีทั้งหนูเล็กก่อนบ่ายนะฮะมีสมรักคำสิงมาเสริมทัพกันเยอะมากๆแต่ว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายตัวพี่หม่ำมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกครับในภาพยนตร์เรื่องนี้พี่หม่ำต้องแปลงโฉมนะฮะเปลี่ยนตัวเองเป็นหก
อืม อืม
character ในหนังเรื่องนี้ส่วนจะเป็นตัวละครอะไรรูปร่างหน้าตายังไงบ้างเดี๋ยวต้องรอติดตามกันแต่ว่าวันนี้รายการของเรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้คุณชายใหญ่มาฝากกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง
โอ้
Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดู
ช่วง Celluloid Recommend
เซอร์ไพรส์ สวัสดีสงกรานต์ปีนี้ให้ชุ่มฉ่ำทั้งปีให้โชคดีมีชัย สวัสดีสงกรานต์ปีนี้ให้ชุ่มฉ่ำทั้งปีให้โชคดีมีชัย
ผู้ชมครับแคนครับถ้าเราพูดถึงเรื่องราวปัญหาสังคม
ครับ
อย่างเช่นเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีมารดา
ครับ
แล้วมีผู้นำไปเลี้ยงดูจนถึงวัยวัยหนึ่ง
ครับ
สุดท้ายวันดีคืนดีมีมารดาที่แท้จริงโดยสายเลือดกลับมาบอกว่าขอลูกคืน จะรู้สึกยังไง
ตัดสินใจยากนะอันนี้คงต้องดูเรื่องของกฎหมายแต่เรื่องของความรู้สึกเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่พูดกันยากมากจริงๆฮะ
ประเด็นนี้กลายเป็นพล็อตหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า True Mothers True Mothers หนังเรื่องนี้ถูกเสนอให้เป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในการเข้าชิงเวทีออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม
คือ True Mothers เนี่ยนะครับเป็นผลงานล่าสุดของผู้กำกับหญิงคนนี้ครับก็คือนาโอมิคาวาเซะครับซึ่งได้รับเลือกให้ฉายในเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ครับโดยตัวหนังเนี่ยดัดแปลงมาจากนิยายของญี่ปุ่นนะฮะเป็นเรื่องราวของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยฮะเขาตัดสินใจรับเด็กมาเลี้ยงไว้หลังจากที่พยายามจะมีลูกหลายครั้งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่แล้ววันหนึ่งฮะกลับมีผู้หญิงปริศนามาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วบอกว่าขอลูกคืนบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแม่แท้ๆของเด็กคนนี้ คราวนี้แหละเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับคนญี่ปุ่นทั่วประเทศแล้วนะครับและถึงขั้นยกให้เลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดเยี่ยมที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ของญี่ปุ่นอ่ะวันนี้เรามีมาฝากกันเป็นตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ True Mothers ใน Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดูครับ
もしもし。
子供を返してほしいんです。
え？
幸せな家族のもとにかかってきた一本の電話。
いますよね、雅人君。
実の子を持てなかった夫婦。
養子のことを考えてる？
実の子を育てられなかった少女。
好き。こんな好きになった人おらへんよ。
子供が子供でどうすんですか、もう。
お宅にね、育てていただきたいお子さん生まれましたよ。
あさとと名付けます。
養子縁組により迎え入れた男の子。
動物園まだ？
私です。あの子の母親です。
あのお母さんはあなたではないと思います。
あなたは一体誰ですか？
可愛い人、愛しい人、
子供にも真実を知る権利があるんですね。
わざとここにいたの？
手に入れたのは愛ですか？手放したのは愛ですか？心揺さぶる家族の物語。朝が来る。
เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงจากเรื่องราวสะเทือนใจมาสู่การปล้นระดับประเทศ
ครับ
และเป็นหนังซึ่งมาจากประเทศสเปน มีชื่อว่า Way Down Way Down นั้นเป็นผลงานของผู้กำกับที่เคยกำกับหนังเรื่อง Rec แล้วก็ Rec ทู
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของการโจรกรรมที่เขาวางแผนว่าจะไปปล้นธนาคารแห่งชาติสเปนฮะ
โอ้
ซึ่งขึ้นชื่อเลยครับว่าเป็นธนาคารที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดในสเปนไม่มีโจรหน้าไหนกล้าเข้าไปครับแต่ว่ากลุ่มนี้เขาตัดสินใจที่จะปล้นที่นี่นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการปล้นระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกฮะรอบชิงชนะเลิศนะฮะระหว่างสเปนกับเนเธอร์แลนด์ครับซึ่งเขามีเวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้านาทีในการโจรกรรมให้สำเร็จท่ามกลางผู้คนที่กำลังสนใจกับการแข่งขันฟุตบอลต้องดูว่าแก๊งเนี่ยเขาจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่
แต่ที่แน่ๆเนี่ยนอกเหนือจากดาราสเปนที่มานำแสดงในภาพยนตร์ของประเทศเขาแล้วเนี่ยเที่ยวนี้ทีมงานนั้นดึงดาราฮอลลีวูดเนี่ยมาร่วมนำแสดงด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเฟรดดี้ไฮมอร์หรือว่าน้องชาลีแต่ตอนนี้เป็นหนุ่มชาลีไปละจากภาพยนตร์เรื่องชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตฉบับเวอร์ชันทิมเบอร์ตัน
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีคนที่เคยรับบทเป็นจีนเกรย์ในฉบับผู้ใหญ่นั่นคือแฟมเก้เจนเซนแล้วยังมีเลียมคันนิงแฮมรวมถึงแซมไรลีย์ด้วยแทน
ถ้าพร้อมแล้ววันนี้นะครับเรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Way Down มาฝากกันใน Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดู
I'm Walter Morland. I'm the owner of a salvage business, and I have a job offer. I want you to help me break into the vault of the most secure location in the world.
Why the hell would you think I'd do this?
Because I'm not just looking for a solution to a problem. I don't know what the problem is. You are very welcome.
Hi.
Hi. The Bank of Spain, one of the most impenetrable buildings on the planet. Across the street is the headquarters of the Spanish Army.
If that wasn't enough, Gustavo Medina, Chief of Security.
How are you getting in?
When Spain plays its World Cup games, every single camera will be pointing away from the building toward the crowd.
So everything depends on this match.
Yeah. Yesterday, you're a student. Today, you're brainstorming for a complete stranger. And tomorrow, you're a criminal. Are you sure you're prepared for that?
Are you?
We can't protect you.
Why did you come aboard?
Loyalty.
To whom?
¿Qué hay en las cajas del precio? No lo sé.
Están rodeados. ¡Vamos!
What are they doing?
I don't know.
We need to abort.
No.
Código uno, repito, código uno.
It's time.
Yes.
Comienza la final. Comienza el partido de nuestra vida.
ถ้ายังไม่อิ่มกับเรื่องตัวอย่างนะครับแคนเราสองคนนั้นยังจับตาดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับในช่วง Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดู
Sing a song. The one for me.
I wish I were on yonder hill.
We don't want no trouble.
That's just the way, isn't it? You don't want trouble, but sometimes trouble wants you.
'Tis there I'd sit and cry my fill.
Get me to the soldiers that came by this morning.
It's too dangerous. Up north, they kill us. You sure you want to follow him?
And every tear would turn a mill.
They close. What are you doing? I don't want no trouble.
I'll sell my rock, I'll sell my reel, sell my only spinning wheel.
You know what it's like to have a white fella take everything you have, don't you?
To buy my love a sword of steel.
What's your name again?
Claire.
I'm not your boy. I'm Mangana, the blackbird.
I wish, I wish, I wish in vain.
You white ones go fast, fast, fast. Get nowhere. I go slow.
I wish I had my love again. The little bird thought she was going to die out there in the forest. Suddenly, she was free.
แคนครับคุณผู้ชมครับพักโฆษณาสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามีคลิปพิเศษของ
ครับ
Godzilla ปะทะคองมาฝากกันครับในช่วง
อ่า
Celluloid Pick ครับ
Godzilla will come for him. There can't be two Alpha Titans.
Who bows to who?
Kong bows to no one.
วันนี้
The world needs Kong.
There is something provoking him into war.
Godzilla ปะทะคอง วันนี้ในโรงภาพยนตร์ และในระบบ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี
คุณผู้ชมครับแคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแส เราต้องยอมรับนะครับว่าหนังที่อยู่ในกระแสสัปดาห์นี้ก็คงหนีไม่พ้นกับ Godzilla ปะทะคอง เท้าความกันนิดหนึ่งตอนที่เขาปล่อยตัวอย่างแรกออกมาเนี่ยโอ้โห ใน YouTube นี่ทะลุ สิบห้า ล้านวิว
เยอะมาก
ในช่วงเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เขาบอกว่ามันยังมี
ครับ
Twitter มี Instagram มี Facebook รวมแล้วเนี่ยไปถึง ยี่สิบสอง ล้านวิว
จะบอกว่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยเป็นแค่ขนมเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าในภาพยนตร์ยาวจริงๆกว่า สอง ชั่วโมงเนี่ยจะมีฉากต่อสู้อันดุเดือดยาวนานถึง ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียว
ก็อดซิลล่าปะทะคองนั้นนอกเหนือจากองค์ประกอบด้านภาพด้านการแสดงด้านเนื้อหาสาระแล้ว
ครับ
เพื่อทำให้กับข้าวจานนี้มันดูมีอรรถรสอย่างเข้มข้น
ครับ
มันต้องมีดนตรีประกอบที่เข้มข้นคนที่เขาเชื้อเชิญมาทำหน้าที่นี้คือ
อ่า
Junkie เอ็กซ์ แอล เป็นคนที่เคยทำ Alita Battle Angel อ่ะ beat เพลงมันมีจังหวะที่ดี
ครับ
Deadpool นี่เห็นชัดๆแล้วรวมถึง
อืม
Mad Max Fury Road
ว้าว
เพราะฉะนั้นหน้าที่ครั้งนี้นั้นยิ่งใหญ่มากเพื่อทำให้อรรถรสของชามกับข้าวนี้สมบูรณ์แบบครับ
ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ครับเรามีคลิปสุดพิเศษฮะจาก Godzilla versus. Kong มาฝากกันอีกแล้วนะครับ ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Pick ครับ
ช่วง Celluloid Pick
Every blade of grass, please tell the wind to let my love pass. For up the mountain a girl waits for me. Wow, wow, wow.
ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง The Mummy Returns ซึ่งฉายในปี สองพันหนึ่ง มาฝากดังนี้ There's a fine line between coincidence and fate.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่ามีเพียงเส้นบางๆที่แบ่งแยกระหว่างความบังเอิญกับโชคชะตา
The Mummy Returns.
แคนครับย้ำกันอีกครั้งนะครับในช่วงท้ายรายการของเราวันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆกับสวนนงนุชพัทยานะครับเป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกและในเวลาเดียวกันนั้นสวนเปิดอยู่ทุกๆวันครับไม่มีวันปิดแล้วยิ่งตอนนี้มาตรการทุกอย่างนั้นมีการผ่อนปรนลงแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยที่เรารักและเคารพเยี่ยมชมสวนได้ฟรีทุกวันศุกร์นะครับขอให้ท่านเป็นผู้สูงวัยอายุหกสิบปีเป็นต้นไปครับ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับเงื่อนไขง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่นำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับทะเบียนบ้านหรือว่าเป็นบัตรผู้สูงอายุเนี่ยเอาไปแสดงที่หน้างานครับเพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าชมสวนกว่า ห้าสิบ โซนได้ฟรีนะฮะไม่ธรรมดาแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเวลาไม่กำหนดด้วย
โอ้
แล้วเข้าไปอยากให้มั่นใจเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะฮะมีเจลแอลกอฮอล์มีการฆ่าเชื้อในแทบจะทุกที่เพื่อให้เราได้ดูสวนสวยอย่างสบายใจครับ
คุณผู้ชมครับแคนครับทั้งหมดนี้เป็น สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงในรายการ Celluloid กับผมมิตราและคุณแคนอติรุจนะครับเราสองคนนั้นจะพบกับคุณผู้ชมในเวลาดีๆแบบนี้นะครับเป็นเวลาที่สะดวกมาก
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับทุกวันอาทิตย์ทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ซึ่งถ้าไหนพลาดชมรายการของเรานะครับดู YouTube กันได้ครับที่ Channel Celluloid ที วี Show นะครับก็จะมีรายการย้อนหลังให้ได้ดูกันรวมถึงทาง Instagram แล้วก็ Twitter ชื่อเดียวกันเลยครับแต่ถ้าเกิดใครจะเข้าไปใน Facebook ไปพูดคุยกันเนี่ยไปกันได้ที่ Facebook Fanpage Celluloid ครับ
วันนี้เราสองคนขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่จากทางจอห์นเฮนรี่นะครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ Enigma The Shadow Screen ในโรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ในศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
ครับ
วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์กลับมาพบกับเราใหม่นะครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ